หนึ่งสองสาม
นะครับนี่ความแตกต่างของวัสดุเลี้ยงทั้งสามชนิด นี่เป็นวัสดุข้าวสุกนะครับข้าวสุกซึ่งเราใช้ข้าวชนิดแข็งมาหุง กึ่งสุกกึ่งดิบนะครับ ข้อดีของวัสดุที่เป็นข้าวสุกก็คือเชื้อจะเลี้ยงง่าย เป็นเร็วนะครับสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้เร็วและก็โอกาสที่จะ เลี้ยงแล้วเชื้อเป็นได้ทุกทุ่งนะครับนี่คือข้อดีและข้อแตกต่างของ ข้าวสุก ซึ่งก็ นี่คือข้าวโพดนะครับนี่ข้าวโพด ข้อดีของข้าวโพดก็คือ ล้างแล้วนะครับล้างหงาย นี่คือล้างหงายนะครับล้างทำให้เนื้อ ไม่เละ เนื้อไม่เละนะครับแต่ไตรโคเดอร์มาแข็งแรง ไตรโคเดอร์มาสามารถขึ้นได้รอบเมล็ดและก็เคี่ยวเข้มทำให้เชื้อมีความแข็งแรงสูง นะครับ ซึ่งอีก วัสดุอีกอย่างหนึ่ง ที่เรานำมาเลี้ยง นำมาเปรียบเทียบนะครับนี่เป็นวัสดุที่ใช้ ข้าวเปลือกนะครับข้าวเปลือกข้อดีของข้าวเปลือกก็คือ ล้างง่ายเชื้อมีความแข็งแรงสูงเนื่องจากมีปริมาณธาตุอาหารครบถ้วนไม่จะเป็นจมูกข้าวเป็นรำข้าวซึ่งอย่างของยู่ไม่ทุกทำลายไม่ทุกเครื่องซี่ให้ไป ในเม็ดข้าว นะครับแต่ การเลี้ยงเชื้อไตรโคเดอร์มาในข้าวเปลือกต้องระวังนิดนึง มันจะเติบโตช้านะครับสำหรับคนที่ใจร้อนๆเนี่ยอาจจะเห็นว่า3 วันแล้ว5 วันแล้วอาจจะยังไม่เคี่ยวเราต้องรอใจเย็นๆนิดนึง แต่ เลี้ยงแล้วสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่านะครับ วัสดุเหล่านี้นะครับวัสดุเหล่านี้เนี่ย ลุงเล็กได้ ทดสอบมากับวัสดุ หลายๆอย่างพบว่าวัสดุที่เป็นข้าวโพด และข้าวเปลือก พี่น้องเกษตรกรสามารถนำมาเลี้ยงให้เชื้อมีความแข็งแรงและนำไปใช้ประโยชน์ได้ โดยที่ไม่มีข้อจำกัดนะครับสามารถเอามาล้างเชื้อไปใช้ประโยชน์ในการเชื้อมีความแข็งแรง ล้างหงายนำมาใช้ประโยชน์หงายนะครับถ้าหากว่าพี่น้องไม่ได้นำมาล้าง เพื่อชีดหรือรัดรดโคนต้นพืช นะครับวัสดุเหล่านี้นะครับสามารถนำไปว่านโคนต้นพืชได้เลยนะครับ แต่ข้อจำกัดจ่ายงานในตอนที่เราว่าน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์เนี่ย จะต้องเป็นช่วงที่มีความชื้นสูงๆเช่นว่าช่วงมีน้ำหรือว่าว่างจากว่านแล้วรดน้ำตามนะครับ ไตรโคเดอร์มาพวกนี้ก็สามารถที่จะป้องกันกำจัดโรคพืชให้กับพี่น้องเกษตรกรได้อย่างได้ผลครับ